ไม่สำคัญ ความรักไม่มีไม่ว่าก็เพียงอาสุราน้องขาวพาใจ
ยอดนุชยอดยอด
สุราพาเราสนุก
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะพี่น้องวันนี้อยู่ป่าอยู่เขา นะคะเมืองพี่น้อง เรามากองถ่ายนะคะ ถ่าย เอ็ม วี บอสบิ๊กนะ เอ็ม วี ไม่เพลงไม่เพิ่นพี่น้อง ตอนนี้อ่าก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงแลงนะคะพี่น้องเมื่อหันขี่รถมานำหา location พากันหลงทางขี่หลงไปประมาณแปดเก้ากิโลหุ่นเมื่อกี้นี่ แต่ว่าตอนนี้ถึงแล้ว อันนี้ก็น้องวิทยามหาปอนน้องปอน แล้วก็น้องแมทธิวนะคะ พี่น้องอาจจะจำได้เพราะว่า เคยเห็นอันนั้น เคยบอลเราเคยไปถ่ายหนังนำกันที่อยู่กทมตั้งแต่ปีที่แล้วสองปีที่แล้วนะคะตั้งแต่ตอนมาตอนนั้นนะคะ ก็ไปถ่ายกับแมทธิวกับมหาปอนนะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นได้เพิ่นมาเล่น เอ็ม วี นำพี่น้องนะคะ ตอนนี้บอสกำลังแต่งตัวแม่ปอกำลังแต่งตัวให้นะคะ อ่าเซ่เดี๋ยวสิพาไปเซ่ฮัลโหล ผู้บ่าวแมทธิวกับอ่าวิทยามหาปอนนะ
ไฮสวัสดีครับ
ไปเพิ่นตัดผมเลยพี่น้องจำได้บ่รอแล้วรอแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไฮ <laughs> เอาไปดู ไฮ <laughs>
สวัสดีครับ
แมทธิวแมทธิวนะคะมื่อนี้เพิ่นมาเล่น เอ็ม วี ให้บอสน้ำน้ำนะคะ
พร้อมหรือยังมันจะข้ามก่อนไหมฮะ
แม่ปอกำลังแต่งตัวให้บอสนะคะ
ต้องเร่งมือแล้วนะฮะเพราะเราสตาร์ทเครื่องนานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันเราเสือ
อันน้องน้องเอ แล้วก็พี่หนุ่ม กำลังเสร็จกล่องเสร็จอย่างอยู่นะพี่น้อง ตอนนี้แดดแดดกำลังมาแล้วพี่น้องกำลังสิเบิดแล้ว <laughs> เพื่อก็ต้องเร่งถ่ายแล้วนะคะบิว location นะครับ ตอนนี้เป็นซิงเพลงนะซิงเพลง แล้วก็พี่เพลบอสเพลของเรานะคะ แล้วก็พี่เอ แล้วก็น้องไงแต่แล้วก็ตะเล็กเพิ่นกำลังตามมานะคะ พี่น้อง อันนี้มีเครื่องปั่นไฟพร้อมดิ เบิ่งเขาเอาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องอยู่สันเขื่อนนะคะ อันนี้มีเครื่องปั่นไฟด้วยนี่ค่ะอาร์ตอยู่ดีอีหลี แล้วก็เอารถคุณอามานะคะ พากันเอารถคุณอามา เดี๋ยวมีไทยเบื้องหลังไปให้ดูนะคะ ว่าเบื้องหลังเรามีอะไร อะไรยังไงบ้าง เล่นอะไรบ้างนะคะ โอเคนะคะมันมีไฟพร้อมพี่น้อง ไฟนะคะ โอเคจ้า เป็นไงอุ้ย
อื้อ
สวัสดีหน้าผากของหนู
คือเสียง
สวัสดีหน้าผากของหนูว่าสันไม่บอกว่า
ดีเจนุ้ยเสีย
ผมเพิ่นเลิศเลยพี่น้อง
มันห่อนก็เลยอัน
ดีเจนุ้ยเสีย
ไม่มันร้อนก็เลย ถ้าเอาลงมันก็แบบเหงื่อมันแตกลงหมดเลย
เออเดี๋ยวมันจะบ่เปนะแม่เนาะ
มันห่อน แล้วปกติก็เสยไม่ได้อยู่แล้วไง
โอ้โอ
พี่อะไรพี่พี่นุชจำชื่อแล้วป่ะพี่บุ๊กบอกเออ
้ พี่บุ๊กพี่บุ๊ก ไม่ใช่บุ๊กสุภการนะบุ๊กแสงทอง
นี่กล้องกล้อง <laughs> กล้องเดิน อ่าบ่ต้องห่วงนะที่มาเท่าเมียผู้กินอยู่ดี สมบูรณ์ดีนะคะพี่น้อง
นี่ดี
เมื่อแต่ละคนนูซี่พี่หนุ่ม
ไหนเบิ้ง เอามานี่
อะไรแม่
นี่
เจ้าบ่
ลำโพงอยู่ไหน
หนึ่งสองสามที่จะพูดยูดมสมบูรณ์ ไม่ผอมนะคะทีมงานเรา พี่น้องรอติดตามนะมึงในบอสปาร์ตแล้วก็รอ
เป็นแต่กาแฟขายบ่ได้ โอ้ละนอ
เอาเสียงไงบอสเอาแบบเสียงไงนอ
เพลงคืออย่างสีละคือจะล่ำก่อนไปวันไปยุคนั้นมาไม่ต้องเปลี่ยนไหมเป็นว่าสันยวนยิ่งมา
โอเคนะคะพี่น้องวิวดีมากเดี๋ยวพี่น้องรอชมนะคะสิบไทยหลายมองนี้นะคะเดี๋ยวพี่น้องเสียงเบิดก่อนนะจ๊ะ
มองอยู่บ่เนี่ยเครื่องปั่นไฟ
ตอนนี้ลงมารับบอสนะคะ อ่าขนาดเขากินขนมเด้อพี่แอนสดบอดบาบอยู่ โอ้ย บอสมาถึงแล้วนะเบิ่งหมุนหมุนจ้า
เธอคิดว่าเธอเบาเหรอ
นาริตะ ออกกล้องถ่ายครั้งแรก โอ้ยครั้งที่สองมานี่
ชอบไหมคะ
เนี่ยครั้งที่สอง
หนูชอบ
มองพี่น้อง
ไหนพ่ออยู่ไหนอ่ะ พ่อ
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 นาริตะบุกกล้องถ่าย เอ็ม วี
ยังไงควรนะ
อย่าให้ลมนะว่าสั่น
คุณอาก็มาพากันมาพี่น้องคุณอาพี่เอ็นพี่เอ น้องลิงน้อย
ศูนย์แฮปปี้นุสี่อยู่ขอกินน้ำแน่จ้าน้ำนั่นนะ
บอสเอาน้ำยัง
โออีซี่ก็ได้
โอ้แซ่บเด้ขนมนั่น
เต็งตะลิงตะลิงเต็งตะลิงตะลิงเต็งตะลิงตะลิงเต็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 งตะลิง
ตามไปยืนน้องนน ยืนยืนยืน
มามาหาลูกกับแม่หนึ่งจ่อง
ที่มาตั้งแคมป์ที่นี่เห็นมองแล้ว
ยิ้มสามสองหนึ่ง ได้ก็ไอโฟนสิบสามงามอีหลีว่าว่าแม่นอยู่อั่นเทิงเขาว่าหั่นนี่
อะไรลูกปลา ปลาว่าสั่นปลาโอ้ยอย่าว่าปลา
สิเห็นควายบ่คุณเห็นควายบ่ นายตะเห็นควายไหมน่ะ ดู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 เห็นควายไหมอ่ะ มึงวัด
thank you
พุ่นโอ้เบิ่งไหนไหน อัมเบอัมเบอยู่ไหน บัฟฟาโลอยู่ไหนพุ่น
มอมอ
มอมอ
มอมอหัวเนาะ
บุ้ย
บุ้ย
สีอย่างเนาะบ่เนาะ
นู้สี่ว่าสั่นกันว่า
นั่นนั่นนั่นพี่แอนแกงแล้วนี่พี่แอนแกงแล้ว
นู้สี่ว่า
เออคนหน่อยบุกกองไทยพี่น้อง อืม เฮ้
บอสใหญ่มาคุมงานเองเลย
บรรยากาศสันเขื่อนดีมากนะคะ
ตาคุ้นกับเพลงนี้ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลย
อ่า
เธอเพลงนี้แต่แต่ในใจอยู่ในท้องหมดเลยเธอ เออ แต่แต่เพิ่นก่อนนะที่ตาพุ่นน่ะกับว่าท่านออกอยู่
บรรยากาศเท่านะคะ บรรยากาศดีมากไม่ปอกินขนมแล้วหนึ่ง
โดนดองหรือเปล่าพี่บ้าน
ระวังร้านลมด้วยเธอ น้องสิลมเด้นั่น อึบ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  เอ้ยนั่งหม้อดิ จึบแน่ เก่งก็สีเดียวกันแต่แต่สีเสือบอลเลย สุด อร่อยไหมโอ้ยหนูอยากขึ้นตรงนี้เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ล่าสุดล่ำเลยพี่น้อง
แล้ว ไหลนั่งใส่ลายเป็นหมู่เป็นน้องเอาสุรามาลงก่อนตั้งมักไม่ไอ้จำได้ใบมาเลี้ยงก่อนไอ้จับได้ใบมาเลี้ยงก่อนมามีคนดอกเจ้ากินเขาบ่ถอยมีลาบก่อยซอยแสมาสับสลับกันเป็นวงส่งเสียงห้องสองสามแก้ววีแววมวนสองสามแก้ววีแววมวนส่วนกระลำและก่อนไปได้สู่แนวสี่ห้าแก้วแล้วแต่สิพาไปเป็นจังใดกันกันบ่หวังมันทางนั้น วันนี้จะมีความสุข สนุกสุขสันต์กันไป ดื่มเหล้าดื่มให้พอใจมิตรเก่ามิตรใหม่หัวใจชื่นบานการงานบอกเราไม่สนความจนไม่สำคัญความรักไม่มีไม่ว่าก็เพียงอาสุราน้ำขาวพอใจ สุราพาเราสนุกสุราพาเราสนุกโอ้มีความสุขลืมทุกข์ลืมจนแฟนเราถึงเขาจะบ่นแฟนเราถึงเขาจะบ่นเมาแล้วไม่สนก้นไปช่างมัน
ได้อยู่ คือว่า
หันมาเบาซุ้มโอ หันมาเบาซุ้มโอมาแม่นโกแม่นเกียมกินแล้วมีเมียนคนบ่สิ้นถิ่มต่อกันไปเฮาบ่ใจของกัน
เดี๋ยวอย่าไปเอาทำอาหารแม่
เดียวแล้วบ่ได้ลมเสียวเห็น
มาซื้อไหลสดเองด้วย
อันนี้เอาลงมืดบ่
ผู้ใดฐานะที่ตาเอินห่วมบ่
ค่ะตอนนี้เรากำลังถ่ายไปแล้วนะคะใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะน้องในตากระย่างอ้อมพี่น้องน้องย่างกินขนมหน้าบอสก็ไลฟ์สดอยู่นะคะทีมงานเรา กำลังสิ่งเพลงนะคะพี่น้องโอเคไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทุกคนด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องโอเคขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาเอินไอ้ตัว